ปีใหม่แล้วมาเปลี่ยน mindset เพื่อดึงดูดเงินทองและความมั่งคั่งนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอยู่กับ MonaMaison นะคะ คลิปนี้นะคะกลับมากับ law of attraction อีกแล้วนะคะ ก็คลิปนี้นะคะเราอยากจะมาพูดถึงการดึงดูดเงินทองความมั่งคั่งและอื่นๆนะคะ key หลักของคลิปนี้นะคะ อยากจะมาพูดถึง abundance mindset นะคะคำว่า abundance เนี่ยเป็นคำที่เราพูดถึงมาตลอดในคลิปของ law of attraction ของเรานะคะคำว่า abundance เนี่ยถ้าดูใน dictionary ตรงๆนะคะ มันก็จะแปลว่าจำนวนเยอะมากมากมากนะคะ ก็ถ้าเกิดพูดถึง abundance mindset เนี่ยมันคือ mindset หรือแนวคิดที่คิดว่าทุกอย่างเนี่ยมีพอและเกินพอสำหรับทุกคนนะคะ การที่เรามี abundance mindset เนี่ยหนึ่งเลยก็คือจะทำให้เราเป็นคนที่แบบเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และจะทำให้เรา happy อิ่มฟูมีความสุขนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะทำให้เรากล้าปฏิเสธอะไรที่เข้ามาในชีวิตเราที่เรารู้สึกว่ามันยังไม่ใช่นะคะ คือจริงๆ โอกาสที่เข้ามาในชีวิตคนเราเนี่ยมันก็มีค่อนข้างที่จะหลายแบบเนาะ มีโอกาสที่ใช่และก็มีโอกาสที่ไม่ใช่สำหรับเราอะไรเงี้ย จริง ๆสำหรับคนที่รู้สึกว่าตัวเองไม่กล้าปฏิเสธอะไร เพราะว่ารู้สึกว่าถ้าโอกาสอันเนี้ยผ่านไปแล้วไม่รู้ว่าจะมาอีกหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่การที่เรามี abundance mindset เนี่ยมันคือการมีความเชื่อว่า ถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่โอเคกับสิ่งนี้ที่เข้ามาในชีวิตเราเราสามารถปฏิเสธมันได้ เพราะว่ามันจะมีโอกาสเข้ามาในชีวิตเราเสมอนะคะ เป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะที่อยากให้ทุกคนตั้งใจฟังกันเนาะแล้วก็ใครมีความคิดเห็นยังไงสามารถคุยกันได้ใน comment section เหมือนเดิมค่ะ รู้จัก abundance mindset กันไปแล้วนะคะ section นี้เราก็จะมาพูดถึงว่าเราจะสร้าง abundance mindset กันได้ยังไงบ้างนะคะสำหรับการเริ่มต้นนะคะ ก็อยากให้ทุกคนลองนึกถึงปมในใจตัวเองก่อนนะเกี่ยวกับเรื่องการเงิน เพราะว่าเรารู้สึกว่าหลาย ๆ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้เราเชื่อว่ามีความคิดความเชื่อที่เป็นแบบเมล็ดพันธุ์อยู่ในใจที่ถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กนะเมล็ดพันธุ์พวกนี้อาจจะถูกปลูกโดยคนอื่นอาจจะไม่ใช่เราเนาะเพราะว่าการที่เราแบบเติบโตมาตอนนั้นเรายังเป็นเด็กอยู่แต่ว่าการที่เราเป็นเด็กเนี่ยเราซึมซับความเชื่อความกลัวความนู่นนี่นั่นของทุกคนรอบข้างใกล้ ๆ ตัวเรามาตลอดนะคะ เราเชื่อว่าหลาย ๆ คนอาจจะเคยได้ยินความเชื่อที่มันผิดๆเกี่ยวกับเงินมาทำให้เรากลัวเงินทำให้เรารู้สึกขยาดเงินเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบคนรวยคือคนไม่ดี เงินทองเป็นสิ่งหายาก อยากให้ทุกคนลองเอากระดาษมาแผ่นหนึ่งนะคะ แล้วลอง list พวกความเชื่อหรือว่าความกลัวของเราเกี่ยวกับเงินออกมานะหลังจากที่ list พวกความกลัวความเชื่อผิดๆความแบบปมในใจที่เรามีเกี่ยวกับเงินออกมาทั้งหมดนะคะ ให้ลองกลับด้านหน้ากระดาษดูนะคะ แล้วก็ลองเขียนสิ่งที่เป็นตรงกันข้ามกับความกลัวความเชื่อของเราค่ะ อันนี้เราขอสมมุติให้ดูนะว่ามีอะไรได้บ้างก็อย่างบางคนอย่างเงี้ยรู้สึกว่ากลัวจังเลยที่จะเปิดดูตัวเลขในบัญชีตัวเอง เพราะว่าคิดว่ามันจะมีน้อย คิดว่ามันจะมีไม่พอใช้อะไรอย่างเงี้ยอีกหน้านึงก็อาจจะเขียนว่าฉันรู้สึกดีรู้สึก happy ทุกครั้งที่ได้เปิดสมุดบัญชีอะไรประมาณนี้นะคะ หรือว่าในหน้าแรกอาจจะเขียนเกี่ยวกับความเชื่อที่คิดว่าแบบคนรวยคือคนที่คดโกง คนรวยคือคนไม่ดี คนรวยคือคนที่ไม่มีความสุขทำงานหนัก หน้าที่สองอาจจะเขียนว่าคนรวยคือคนที่อยู่แบบสบายจัดการชีวิตได้ดีและมีความสุขอ่ะอันนี้ก็เป็นการที่เราสร้างความเชื่อใหม่ๆป้อนความคิดความเชื่อใหม่ๆเข้าในสมองเรานะคะ ด้วยกระดาษหน้าที่สองการที่เราเขียนสิ่งที่ตรงกันข้ามกับสิ่งแรกที่เป็นสิ่งลบเนี่ยหน้าที่สองเราก็จะเป็นสิ่งบวกเกี่ยวกับเงินทั้งหมดเนาะสิ่งที่เรา จะปลูกฝังเข้าไปในจิตใต้สำนึกของเราแล้วนะคะ อยากที่จะให้หยิบกระดาษแผ่นนี้มาดูเรื่อยๆ เราว่าความเชื่อจิตใต้สำนึกของเราอ่ะมันก็เหมือนกล้ามเนื้อเหมือนกันเนาะเพราะว่าสำหรับเราอ่ะถ้าเราเป็นคนไม่เคยออกกำลังกายมาก่อนเนาะเป็นคนที่แบบเฮ้ยไม่มีกล้ามเนื้อเลยแล้วเราอยากที่จะหุ่นดีมีกล้ามเนื้อกล้ามใหญ่เราไม่สามารถไปยิมออกกำลังกายครั้งเดียวแล้วหวังว่าให้กล้ามมันขึ้นได้เลยนะคะความเชื่อก็เช่นกันนะเพราะว่าเราเชื่อแบบนี้มานานแล้วอะเราไม่ได้ออกกำลังกายมานานแล้วถ้าเราอยากจะมีกล้ามเนื้อเราต้องทำมันซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกจนกระทั่งกล้ามเนื้อมันค่อยๆแข็งแรงค่อยๆเติบโตกันความเชื่อเหล่านั้นนะคะความคิดความเชื่อใหม่ๆเนี่ยมันจะค่อยๆซึมเข้าสู่ระบบจิตใต้สำนึกนะแล้วมันจะค่อยๆกลายเป็นธรรมชาติใหม่ของเราไปเองค่ะ ข้อที่สองนะคะก็คือหาเหตุผลของตัวเองให้เจอค่ะเราเชื่อว่าในเรื่องของเงินทองหรือว่าเรื่องความมั่งคั่งเนี่ยหลายคนอยากที่จะพัฒนาสถานะของการเงินของตัวเองให้มันดีขึ้นอะแต่ละคนมีเหตุผลที่ไม่เหมือนกันเนาะลองนึกทบทวนกับตัวเองดูก็ได้ว่าเหตุผลของเราอะลึกๆแล้วมันคืออะไรเราเชื่อว่ามันไม่ใช่แค่แบบฉันอยากจะซื้อของแล้วก็มาถ่ายรูปลง Instagram อะไรเงี้ยไม่ใช่มันต้องไม่ใช่เหตุผลแบบนั้นนะเพราะเรารู้สึกว่าถ้ามันเป็นเหตุผลแบบนั้นมันก็ไม่ใช่เหตุผลที่คู่ควรที่เราจะต้องเปลี่ยนชีวิตเพื่อมันเนาะลองนึกดูว่าใจจริงข้างในของเราอะทำไมเราถึงอยากที่จะมีการเงินที่ดีขึ้นมีความมั่งคั่งในชีวิตมีสถานะการเงินที่เรียกได้ว่าเป็นอิสระเราขอยกตัวอย่างแล้วกันนะคะสำหรับแบบเออเหตุผลที่ทุกคนอาจจะมีก็คือแบบอาจจะเป็นเพราะว่าเราอยากให้ชีวิตคนในครอบครัวของเราเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นเนาะมีคุณภาพชีวิตที่ดีอยู่บ้านดีๆได้ทานอาหารดีๆได้ใช้ชีวิตแบบไร้ความกังวลเรื่องการเงินหรือว่าเราอยากที่จะให้ชีวิตที่ดีกับลูกของเราอยากที่จะส่งเขาไปโรงเรียนดีๆแต่ว่าเหตุผลบางคนอาจจะเป็นแค่ตัวเองก็ได้ก็คือฉันอยากเป็นอิสระทางการเงินฉันอยากที่จะมีความสุขอยากที่จะมีความมั่งคั่งมากพอที่จะ support ตัวเองคนที่รักและให้โอกาสกับคนอื่นๆก็เป็นไปได้เหมือนกันอีกข้อนึงที่เรารู้สึกว่าช่วยมากๆในเรื่องของการให้เราสร้าง vision ให้เราเป็นคนที่เราอยากจะเป็นได้ก็คือการมีเป็นเหมือนไอดอลเนาะหรือว่าคนที่เป็นแรงบันดาลใจที่เราคิดว่ามีส่วนคล้ายเราหรือเขาเป็นแรงบันดาลใจให้เรารู้สึกว่าเราอยากที่จะมีชีวิตหรือว่าความมั่งคั่งแบบนั้นนะคะเราขอยกตัวอย่างของเราเองแล้วกันนะคะเรามี girl boss คนหนึ่งเนาะที่เราประทับใจมากนะคะก็คือ Emily White นะคะเป็น ซี อี โอ เป็น founder ของ Glossier นะคะคือเราเห็นเขามาตั้งแต่เขาเพิ่งเริ่มแบรนด์ Glossier ตอนที่มี Product ประมาณแค่ สองสาม ชิ้นอะแล้วตอนนี้มันกลายเป็นแบบ Beauty Empire ที่แบบว่า branding ชัดเจนมากร้านสวยมากแล้วเขาก็มีชีวิตครอบครัวที่ดูสมบูรณ์มากเพิ่งมีลูกด้วยนะคะเออเป็นคนหนึ่งที่เราเสพชีวิตเขาในโซเชียลมีเดียตลอดแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเขาเป็นคนที่แบบ balance ชีวิตได้ดีจังชีวิตเขาดูเอาอยู่จังแต่ว่าถ้าพูดถึงในประเทศไทยนะเราก็รู้สึกว่าพี่พอภัทรพลก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเป็นแบบแรงบันดาลใจที่ดีให้กับเรานะเรารู้สึกว่าหนึ่งคือแบบความรู้แน่นรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ศึกษาด้านไหนคือเขาก็ไปสุดจริงๆเป็นคนที่ดูแบบนิ่งดู calm เป็นคนที่ดูแบบมีสติ มากๆเลยอะไรเงี้ยคือเรารู้สึกว่านอกจากเรื่องความมั่งคั่ง เรื่องการงานความรู้อะไรแล้วอะเขายังมีลักษณะนิสัยที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะเป็นอะเป็นคนที่เติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพจริงๆอะเรารู้สึกว่าเราอยากโตขึ้นไปเป็นผู้ใหญ่แบบนั้น นั่นแหละก็คือเรารู้สึกว่าภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า success leaves clues นะคะ ก็คือทุกคนที่ประสบความสำเร็จอะเขามีทิ้งเบาะแสไว้ระหว่างทางนะว่าแบบถ้าเราจะไปถึงจุดนั้นอะต้องทำอะไรบ้าง โดยเฉพาะคนที่เป็นคนดังนะ จะหาประวัติเขาอ่านดูหรือว่าจะลองดูช่องทางโซเชียลมีเดียของเขาก็ได้ แล้วรู้สึกว่าคนที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับเราอะเราดูแล้วเราจะรู้สึกว่าเราอยากจะทำเหมือนเขาไปเองอะเพราะว่าเขาเป็นแรงบันดาลใจให้เราเขามี power ขนาดนั้นนะที่จะทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะกระตุ้นพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ สำหรับ trick ในการเริ่มต้น abundance mindset ได้ภายในวันนี้เลยนะคะ เราก็รู้สึกว่าความรู้สึก grateful เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่ทุกคนจะต้องมีเนาะคืออย่างที่บอกอะเรารู้สึกว่า abundance mindset มันคือมากกว่าเรื่องการเงินอีกมันคือ ในโลกนี้มีทุกอย่างพอและเกินพอสำหรับทุกคนไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินทอง ความสำเร็จ ความรัก ความสัมพันธ์ ความสุข ฉะนั้นเนี่ยเราต้องมองหาสิ่งนั้นนะเล็ก ๆ น้อยๆในชีวิตเราก่อน เพราะเราเชื่อว่าทุกคนมีอย่างน้อยหนึ่งอย่างเนาะเราลองดูก่อนว่าในชีวิตเราตอนนี้มีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกขอบคุณได้บ้าง อย่างที่เราบอกเลยความรู้สึก grateful มันคือความรู้สึกขอบคุณ รู้สึกอิ่ม รู้สึกพอ รู้สึกมีความสุขอยู่ในใจเนาะ ฉะนั้นลองหาในทุกๆวันนะคะว่าเราสามารถขอบคุณอะไรในชีวิตเราได้บ้าง อย่างเช่น เงินเดือนออกวันนี้ ขอบคุณมากที่แบบว่าเงินเข้ามาในบัญชีให้เราได้ support คนที่เรารัก ให้เรา support ไลฟ์สไตล์ที่เรารักและมีความสุข แล้วก็ให้เราได้กินของอร่อยๆ หรือว่าขอบคุณที่มีคุณพ่อคุณแม่อยู่ในชีวิต ขอบคุณการศึกษาที่เราได้รับมาจนถึงจุดนี้ ที่ทำให้เราสามารถทำทุกอย่างที่เราทำเป็นในวันนี้ได้ รู้สึกขอบคุณที่เรามีโอกาสได้ตื่นขึ้นมาอีกวันหนึ่งเพื่อจะได้สู้ชีวิตต่อไป คือในชีวิตเรามันมีหลายอย่างมากที่เราสามารถขอบคุณได้ ถ้าเกิดวันนี้เป็นวันที่แย่สำหรับทุกคน รู้สึกว่ามันเป็นวันที่ท้อนะ เราเชื่อว่าอย่างน้อยมันก็ยังต้องมีอย่างหนึ่งที่ทุกคนสามารถขอบคุณได้ ยังไงก็ลองหาสิ่งนั้นดูนะคะ คือต้องบอกก่อนเลยว่าการที่เราให้โฟกัสหรือว่าพลังงานของเราไปกับอะไรบางอย่าง มันจะทำให้สิ่งนั้นอะเติบโตขึ้นเติบโตขึ้น เราถึงบอกว่าให้อยู่ใน energy ที่แบบขอบคุณมีความสุขอยู่เสมอ เพราะว่ายิ่งเราโฟกัสกับการขอบคุณ โฟกัสกับความรู้สึกที่มีความสุขอิ่มเอม สิ่งนั้นก็จะยิ่งเพิ่มพูนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะที่มีความสุขแค่เนี้ยพรุ่งนี้จะยิ่งเพิ่มขึ้น เงินที่มีแค่นี้พรุ่งนี้จะยิ่งเพิ่มขึ้น ฉะนั้นนะคะ อย่าลืมว่าโฟกัสให้ถูกจุดนะคะ เมื่อไหร่ที่รู้สึกขอบคุณ เมื่อไหร่ที่รู้สึกมีความสุขนะคะ ให้ใช้เวลาซึมซับความรู้สึกตรงนั้นให้ได้เยอะที่สุดค่ะสำหรับคนที่อยากจะเปลี่ยน mindset เกี่ยวกับการใช้เงินจริงๆนะ เรามีหนังสือมาแนะนำนะคะ อันนี้เราฟังในแอปชื่อ Storytel นะคะ เป็นแอปที่ใช้ฟัง audio book นะคะสำหรับคนที่ขี้เกียจอ่านหนังสือ หรือว่าสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลานะ รู้สึกว่าขับรถเดินทางนั่ง บี ที เอส อยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย สามารถฟังหนังสือเสียงได้นะคะ ผ่านแอปพลิเคชัน Storytel นะคะ เรามีโค้ดด้วยสามารถดูในใต้ description box ได้นะคะ จะมีส่วนลดให้ สอง เดือน ก็เราฟังหนังสือชื่อว่า Happy Money นะคะ ของนักเขียนคนญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยวจะใส่ detail ไว้ให้ใต้ description box เหมือนกัน เขาจะพูดถึง การใช้เงิน มุมมองเกี่ยวกับการเงิน วิธีที่เขาใช้เงิน ให้รู้สึกว่าเงินเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่มีความสุข ใช้แล้วไม่หมดไป ใช้แล้วไม่มีวันหมด เพราะว่าเงินมันคือการ flow อะ flow ไป flow มา เพราะว่าถ้าเกิดเรานึกถึงเงินจริงๆอะเรามีการแบบโอนเข้าโอนออก transaction มันไปมาตลอดเวลา เงินมันไม่ได้แบบติดอยู่ที่ใดที่หนึ่งติดอยู่ที่ใครที่หนึ่งนะคะ ฉะนั้นเวลาเราใช้เงินอ่ะเขาจะสอนเลยว่าแบบเออให้คิดถึงเกี่ยวกับเงินยังไง ให้มีความรู้สึกเกี่ยวกับเงินยังไง เวลาเราใช้เงินอย่าลืมขอบคุณเงินอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จริง ๆ มันเป็นรายละเอียดที่มันละเอียดเกินไปเนาะอยากให้ทุกคนไปฟังดูในหนังสือเสียงเล่มนั้นนะคะ แล้วก็ข้อต่อมานะคะก็คือ align your actions หรือว่าทำการกระทำของเราทุกๆวันนะ ให้มันไปทางเดียวกับสิ่งที่เราต้องการนั่นเองค่ะ ทุกคนมีกระดาษของตัวเองอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าความเชื่อใหม่ๆ ที่เราอยากจะเชื่อเกี่ยวกับการเงินเป็นยังไง มีความคิดบวกๆมีการกระทำบวกๆที่อยู่ใน list ของเรานะคะ อย่าลืมทำให้สอดคล้องกับใน list นั้น อีกอย่างหนึ่งก็คือการใช้เงินของเราอะเราต้องให้ความเคารพกับเงิน อย่าใช้เงินไปกับสิ่งที่ไม่ดี อย่าใช้เงินเกินตัว ถ้าใน list นั้นอะเราเชื่อแล้วว่าเงินเป็นสิ่งที่ดี คนที่มีเงินสามารถเป็นคนดีได้ เงินสามารถนำความสุขมาในชีวิตเราได้ เรารู้สึกว่าสิ่งเหล่านั้นอะมันจะ influence การใช้เงินของเราไปเองเนาะว่าเราต้องเคารพเงิน เราต้องใช้เงินเป็น เราต้องรู้จักเก็บเงินประมาณนี้นะคะ ฉะนั้นถ้าเรารู้สึกว่าเรามีเป้าหมายและในการที่เราจะสร้างความมั่งคั่งเราก็ต้องวางแผนให้มันสอดคล้องกับเป้าหมายของเราด้วย เราว่าหนึ่งเลยคือต้องตั้งเป้าหมาย อาจจะทั้งเป้าหมายระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวให้กับชีวิตตัวเองเนาะว่าในชีวิตการเงินของเราเราต้องการอะไร เราต้องการมีเงินเก็บเท่าไหร่ เราต้องการที่จะมีสินทรัพย์อะไรบ้าง มีบ้าน มีที่ดิน มีมรดกให้ลูกหลานไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ลองมานั่งดูว่าการกระทำของเราที่เราจะต้องทำกว่าที่ชีวิตเราจะไปถึงจุดนั้นอะเราต้องทำยังไงบ้าง ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเราต้องมีสินทรัพย์มากมาย เราต้องมีเงินเก็บมากมาย ตอนเนี้ยใช่เวลาที่จะมาซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมไหม หรือใช่เวลาที่จะมากินข้าวนอกบ้านสามมื้อต่อวันไหม เราว่าเป้าหมายเหล่านี้มันจะทำให้เราต้องปรับการกระทำหรือว่าไลฟ์สไตล์ในชีวิตเราประจำวันไปเองให้มันสอดคล้องกับเป้าหมายของเรา ข้อนี้ถือว่าเป็นข้อแถมแล้วกันนะคะสำหรับการให้ อันนี้เรารู้สึกว่าเป็นอะไรที่เราเพิ่งมาเริ่มทำในปีนี้เอง เพราะว่าเมื่อก่อนอะเรารู้สึกว่าเรามีความรู้สึกว่าเรา มันคือความรู้สึกแบบเหมือนเราขาดอะไรอยู่อะถามว่าเราแบบมีพอกินพอใช้ไหมมันก็มีแต่เรารู้สึกว่ามันมีไม่พออะเรารู้สึกว่าแบบพรุ่งนี้เราไม่รู้เราจะมีหรือเปล่า เดือนหน้าปีหน้าอีกสิบปีเราจะมีพอใช้หรือเปล่า มันมีความรู้สึกแบบกลัวอยู่ข้างในเนาะ แต่ว่าพอเราได้มาปรับจูนความคิดความรู้สึกตัวเองในหลาย ๆ อย่าง แล้วก็ได้มาตั้งเป้าหมายได้มาดูตัวเลขอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้น เรารู้สึกว่าชีวิตเราเอาอยู่มากขึ้นเนาะในเรื่องของการเงินการวางแผนชีวิตอะไรเงี้ย มันทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องรู้จักให้มากขึ้น เราต้องเอาตัวเองไปอยู่ในเลเวลพลังงานของความมั่งมี เพราะว่าคนที่รู้สึกว่าตัวเองมีพอแล้ว ตัวเองมีความสุขความมั่งคั่ง มีอะไรในชีวิตที่มันแบบมันเกินพออ่ะเขาต้องให้สิ แล้วถ้าเกิดเราคิดว่าเราจะเป็นคนนั้นในอนาคตอะทำไมไม่เริ่มให้ตั้งแต่วันนี้ ฉะนั้นเนี่ยแต่ละคนต้องประเมินตามกำลังของตัวเองเนาะว่าเราให้แค่ไหนแล้วเราไม่ลำบาก แล้วเราให้เราควรที่จะให้ใน way ไหน บางคนอาจจะสะดวกในการที่แบบอ่ะให้คนใกล้ตัว บางคนอาจจะสะดวกในการแบบบริจาค บริจาคกับมูลนิธิเกี่ยวกับสัตว์ บางคนอาจจะชอบให้การศึกษาเด็ก หรือว่าบริจาคเกี่ยวกับแบบบริจาคโลงศพอะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่การให้ของแต่ละคนเรารู้สึกว่าการให้ของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ แต่ว่าที่สำคัญที่สุดก็คือเราให้และให้ด้วยความรู้สึกที่ว่าเรามีพอมีเกินพอจนกระทั่งเราอยากที่จะให้คนอื่น enjoy มีความสุขไปด้วยกันค่ะ มาถึงข้อสุดท้ายกันแล้วนะคะ ข้อนี้นะคะ เป็นข้อที่พูดง่ายแต่ทำยากมากเลยก็คืออย่ารีบนะคะสำหรับคนที่ฟังเรื่อง law of attraction มาสักพักแล้วเนี่ย จะต้องได้ยิน process ของการ letting go นะ letting go ก็คือการปล่อยวางอะเหมือนเราได้ทำทุกอย่างไปหมดแล้วอะเราได้ตั้งเป้าหมายแล้ว เราได้คิดถึงรายละเอียดสิ่งที่เราอยากได้มาทั้งหมดแล้ว ตอนนี้ได้เวลาให้จักรวาลทำหน้าที่นะคะ เราแค่นั่ง enjoy ชีวิตใช้เวลาของเราให้มีความสุขนะคะ จนกว่าจักรวาลจะคิดว่ามันเป็นเวลาของเราเขาจะส่งสิ่งที่เราอยากได้มา ก็อย่ารีบอย่าคิดว่า manifest วันนี้ฉันต้องได้พรุ่งนี้ฉันต้องได้ week หน้าอะไรอย่างเงี้ยอย่าเอาตัวเองไปอยู่ใน energy ของความขาดความอยากได้ ความไม่พอความจะต้องเอาเดี๋ยวนี้จะต้องเอาตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยเราคิดว่า process เนี้ยมันก็เป็น process ที่ยากเนาะแล้วก็หลายๆคนอาจจะต้องลองฝึกดู เราคิดว่าเรื่องของการ manifest อะในช่วงแรกเราได้ทำไปสุดแล้วเนาะหลังจากนั้นคือเราต้องเชื่อในจักรวาลว่าเขาจะส่งสิ่งที่เราอยากได้มาให้เรา แล้วก็เราต้องคิดและใช้ชีวิตให้มันมีความสุขอะแล้วสุดท้ายจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นนะเราว่ามันขึ้นอยู่กับตัวเราด้วยส่วนหนึ่งเนาะก็ถ้ารู้สึกว่าขอบางอย่างที่มันใหญ่ไปหรือว่าขอแล้วมันยังไม่ได้ มันอาจจะเพราะว่ามันไม่ใช่เวลาของเราก็ได้นะ บางทีการที่เราจะได้อะไรที่มันดีมันคู่ควรเราต้องทำตัวให้คู่ควรด้วยเหมือนกัน ถ้าเกิดเราขออะไรไปเยอะแยะมากมาย ขอแต่สิ่งที่ดีๆ แต่ตอนนี้เราปฏิบัติตัวแบบไม่น่ารักอะยังคบแต่เพื่อนที่แบบ toxic พากันแต่ไปกินเหล้าไปทำแบบสิ่งที่มันไร้สาระ หรือตัวเราเองก็ยังขี้เกียจผัดวันประกันพรุ่งชอบนินทาคนอื่น แล้วถ้าเกิดว่าเราเองยังเป็นคนที่เรารู้สึกว่าเออเราไม่คู่ควรว่ะจักรวาลเขาจะส่งสิ่งที่เราต้องการมาให้ได้ไหมฉะนั้นอะระหว่างที่เรารออะเราต้องทำให้ตัวเองเป็นคนที่คู่ควรที่จะได้รับสิ่งดีๆ ความสุขพลังงานบวกด้วยนะคะ ก็คลิปนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้ energy ดีๆ ไป แล้วก็ได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับคนที่ชอบคอนเทนต์ Law of Attraction นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเรามี playlist Law of Attraction แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ให้นะคะ ตรงนี้เลยก็สามารถกดเข้าไปดูคลิปอื่นๆ ที่เกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดกันได้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บาย.